เสี่ยวหลงเปาจากสตรีทฟู้ดแถบชนบทของเซี่ยงไฮ้สู่เมนูติ่มซำยอดฮิตทั่วโลก เสี่ยวหลงเปา หรือซาลาเปาในเข่งใบเล็ก เป็นเมนูติ่มซำประเภทหนึ่งที่มีไส้หมูสับและมีความพิเศษตรงที่มีน้ำซุปหวานหอมซ่อนอยู่ภายใน ซึ่งคนทั่วโลกรวมถึงคนไทยต่างหลงใหลในความหอมอร่อยนี้ แต่น้อยคนนักที่จะทราบถึงตำนาน เรื่องเล่า หรือประวัติความเป็นมาของอาหารจีนเมนูนี้ ซึ่งมีตำนานสองเรื่องเกี่ยวกับต้นกำเนิดของเสี่ยวหลงเปา ตำนานเรื่องแรกเล่าว่าหวังหมิงเซียน เจ้าของร้านอาหารลื่อหัวเฉวน ในเขตหนานเซียง นครเซี่ยงไฮ้ คือผู้คิดค้นเมนูเสี่ยวหลงเปาเป็นคนแรก เมื่อยุค หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ โดยเขาเป็นผู้เริ่มใส่โล่ต้ง หรือก้อนเจลลี่รสเนื้อผสมลงในไส้หมูสับ ซึ่งเมื่อนำไปนึ่งแล้ว โร่ต้งก็จะละลายและกลายเป็นน้ำซุปอยู่ข้างใน หวังตัดสินใจตั้งชื่อเมนูอาหารที่เขาคิดค้นว่า หนานเซียงต้าโร่หมานโถ แปลว่าขนมปังไส้เนื้อก้อนใหญ่จากหนานเซียง ซึ่งเมื่อเขาเริ่มวางขายก็ได้รับความสนใจจากลูกค้าจำนวนมาก และชื่อก็ถูกเปลี่ยนในเวลาต่อมาเป็นเสี่ยวหลงเปา โดยคำว่าเสี่ยวแปลว่าเล็ก และคำว่าหลงแปลว่าเข่ง เนื่องจากเมนูนี้เป็นอาหารประเภทหนึ่งและเสิร์ฟมาในเข่ง ตำนานอีกเรื่องคือเมื่อจักรพรรดิเฉียนหลงเสด็จเยือนเมืองอู๋ชีมณฑลเจียงซู พระองค์ได้ลองชิมเสี่ยวหลงเปาที่นั่นและรู้สึกติดใจในรสชาติที่หอมหวานไม่เหมือนใครทันที ทำให้เสี่ยวหลงเปากลายเป็นเมนูอาหารยอดนิยมไปโดยปริยาย ขณะที่บางเรื่องเล่าบอกว่าคำว่าหลงจากชื่อเสี่ยวหลงเปา น่าจะหมายถึงมังกรมากกว่าเข่ง ซึ่งทั้งสองคำเป็นคำพ้องเสียงกัน ส่วนจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชาวต่างชาติได้มีโอกาสลิ้มรสชาติของเสี่ยวหลงเปา จนกลายเป็นเมนูติ่มซำยอดนิยมทั่วโลกก็คือ เช่นร้านอาหารจากไต้หวัน ติ่นไท่ฟง แต่เดิมร้านนี้ดำเนินกิจการเกี่ยวกับการขายน้ำมันประกอบอาหาร ต่อมาในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ธุรกิจเริ่มไม่ราบรื่นและทำให้เจ้าของต้องมองหาลู่ทางทำเงินใหม่ จึงตัดสินใจแบ่งพื้นที่ร้านครึ่งหนึ่งไว้ทำและขายเสี่ยวหลงเปา ซึ่งก็ได้รับความนิยมทันทีจากลูกค้ามากหน้าหลายตา เจ้าของเลยตัดสินใจเลิกกิจการขายน้ำมันและหันมาทำร้านอาหารเต็มตัว ปัจจุบันร้านติ่นไท่ฟงมีสาขาในหลายประเทศทั่วโลกมากกว่า สิบสี่ ประเทศ และได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้ทำเสี่ยวหลงเปาที่ได้มาตรฐานระดับนานาชาติ